สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับพวกเราทั้ง 10 คนจะพาทุกคนไปเที่ยวผาชะนะไดและน้ำตกสร้อยสวรรค์ครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2สำหรับการเดินทางนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นสามารถติดตามได้ในคลิปนี้เลย ช่วงเวลาในการเดินทางนะครับเราก็เริ่มเดินทางตั้งแต่ตี 3เลยที่จริงอะนัดกันตี 2นะแต่ว่าแบบ นั่นแหละก็เลยแบบได้ไปตี 3เนาะตอนนี้เราอยู่อำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองอุบลราชธานีก็เดินทางประมาณ2ถึงเกือบ3ชั่วโมงนะครับท่านใดที่อยากไปนะครับก็สามารถจัดสรรเวลาได้ตามระยะทางจากจุดเริ่มต้นของท่านเลยนะครับ
ยังไง ก็ตอนนี้เราก็น่าจะถึง ผาชนะไดแล้วนะครับแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่า ผาชนะไดคือตรงไหนนะครับ เราก็จะเดินไปเลย บรรยากาศนะครับตรงนั้นก็จะเป็น น่าจะเป็น อีกฝั่งหนึ่ง เพราะไม่รู้ว่าคือฝั่งไหน
เอาไกด์นำเที่ยว
我信方 Istanbul is ผาชนะได
โอเค
Yes
เป็นแหลกหัวเชียว
อุ้ย It's beautiful place yes Welcome to ผาชนะได darling. Oh my god. Is her family or selfie? Is to ผาชนะได เฮ้ยคือน่ารักอ่ะ คือเดินป่าน่ารักเวอร์
แต่ว่าซองหามหาม
คือมาไม่ทันบอกเวอร์ นะครับทุกคน เราก็จะ ใส่ The Mask Singer ก่อนนะครับ เพราะว่าคนเยอะ ไหน ก็มีคนแอบถ่ายดอกไม้นะครับนี่คุณแม่ถ่ายดอกไม้ นะครับ น้องจะมีน้องถ่ายดอกไม้นะครับ
ถ่ายรูปเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ
ถ่ายน้ำดา
It is a หอบ You know หอบ
ก็เดินมาไม่ไกลครับประมาณ 20 กิโลเมตร
เดินตั้งแต่ตี 4แล้ว
ก็คือคนเยอะเวอร์ทุกคน คนเยอะมากนะครับ อันนี้น่าจะเป็นผาชนะไดนะครับทุกคน นะครับ อันนี้นะ แล้วก็มาถึงแล้ว ครับทุกคน
เสาห้าม
คือวิวสวยมากทุกคน ตรงนั้นจะเป็นแม่น้ำอะไรอ่ะ อันตรายมากเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมครับ สวยมากทุกคน อันนี้เรามาไม่ทันหมอกตอนเช้านะครับ เพราะว่า เป็นครั้งแรกที่มาก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าเวลาในการขับรถนะครับ ทุกคนคือ ผู้หญิงคนนี้สวยจังเลย เนี่ย ตัวนี้ก็คือสาวเวอร์ หน้าผาสูงมากทุกคน คือสวยนะเอาดีก็คือแบบว่า มันก็ได้อยู่นะครับทุกคน คือเสียงผมจะสาวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเมื่อย มันก็จะมีดอกไม้ห้ามเข้าแปลงดอกไม้ นี่นะครับ เฮ้ย
ลุงอยู่ด้วยปืนลุงอยู่
มึงเห็นเถียงกูบ่
เถียงนามึง
ทุกคนคือ มันได้ feel แบบเหนือเวอร์
ที่เป็นยังไงเลยอ่ะ
สวยมาก
หนาวอะไรแบบเนี้ยคืนนี้
ทุกคนครับสวยมากตอนนี้คือแดดแบบกำลังอ่อนๆนะเอาดี แดดอ่อนเวอร์คือแบบว่ายังมีความแบบ ละอายของหมอกแล้วก็ ทุกคนอันนี้ก็คือก้อนเมฆนะครับ เอา ก็คือมันก็ได้อยู่นะแต่ว่าถ้ามาเร็วกว่านี้ก็จะดีกว่านิดนึง เพราะว่าตอนนี้ก็คือแดดมาแล้วนะครับ มึงพวกมึงสวยมากเลยอ่ะดูดิหันมา นี่เพื่อนเรานะครับนักสู้ชีวิต
เออมึงอย่าถอยหลังไปเด้อ กูบอกคุกเอาเด้อ
<laughs> นี่คือหน้าผาสูงมากนะครับทุกคน สวยอ่ะ ทุกคนคือมันคุ้มเวอร์ อันนี้บัตร100 บาทนะครับ เพราะว่าเติมน้ำมัน100 บาทแล้วก็ค่าเข้า
กูว่าหมดหลายบาทแล้ววันนี้
มันมีค่าเข้าด้วยนะครับ ของเราขี่มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งต่อ2คนก็จ่าย60 บาทคนละ30 บาทครับ ทุกคน แม่กูต้องภูมิใจในตัวกู เดี๋ยวผมไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปได้ประมาณ 800,000 รูปนะครับ ก็กำลังหาวิวที่แบบยังไม่ถ่ายแล้วก็จะกลับนะครับทุกคนไม่กลับหรอกแต่ว่าก็จะไปที่อื่นเนาะรอดูเลย รอลุ้นว่าเราจะไปไหนนะครับ
ไปไหนคะ ไปไหนหิวข้าว
อาจจะพาไปวัดก็ได้นะครับ
หิวข้าว
มันไปตึกแหฝั่งโค้งเนาะ นี่ ยายโจกำลังถ่าย ให้มันเห็นหน้าผากับไอ้น้ำอ่ะ อันนี้พี่ยูโรนะครับ
เอาอย่าโจปีเน็ตบ่
คือหน้าแพ้มากนะครับ แล้วไม่มีเน็ตเล่นละ
ติดตัวไปบ่ได้เลยตอนนี้
มาเที่ยวกันเยอะนะครับทุกคนแต่ว่า มาแบบว่าเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือแดดจัดแล้วเรามาไม่ทันนะครับ ให้มาถึงนี่ประมาณ ผาชะนะไดเปิดให้เข้าตอนตี 4 ครับตี 4:30มั้งประมาณนี้แหละ ก็มาให้ทันนะครับ ดูนะครับ จะกลับแล้วนะบ๊ายบายผาชะนะไดนะครับ บรรยากาศตอนเดินกลับนะครับทุกคน แดดจัดเวอร์นี่นะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาโผล่ที่ น้ำตก
สวรรค์สวง
ยัง สวรรค์สวงจังเลย
เอาน้ำตก
น้ำตกสร้อยสวรรค์แม่นบอกว่า น้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับ
กูไปมันกูไม่ตก
มาจากไอ้อะไรนะ มาจากแก่งตานะใช่ไหม
อยากอายคนมาสั่น
ผาชนะใด นะครับ มาโผล่ที่ น้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับอันนี้ก็ เดินมามันต้องไปตรงไหน ก็เดินมานะครับ
มากับผัว อันนี้เล่นแล้วก็สิเครียดอีกละ ใครเห็นคนเลย
เราก็จะเดินไปนะครับ แล้วก็จะลงบันได157ขั้นนะครับ ก็
สมัยเป็นสาวกูเคยมาถ่ายอยู่กับไป
เจ้าหน้าที่แนะนำว่าถ้าอยากเร็วกว่านั้นถ้าอยากเร็วกว่ากัน ลงบันไดก็ โดดลงไปเลย นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นทางเข้านะครับ น้ำตกสร้อยสวรรค์ เราก็จะเดินลงไป ลงบันไดนะครับจะเป็นบันไดข้างหน้านะครับ
คือยังไม่สิขับรถ
ระวังลื่น นี่ครับทุกคนระวังลื่น อุ้ยมันน้ำตกสวยมาก บ่ พี่แบบ มึงตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
มานี่
อ๋อ
ยังไม่ถึง ปัญหาเลยมันเคยมาก
เพิ่นเคยมาเด้เพิ่นมาเหือนเพิ่น
เพิ่นขนาดนี้ได้นี่มาคุเทศน้อยลอยไปลอยมา
เพิ่นเป็นไก่ตัว
เป็นไก่บ่
เออ
อ๋ออันนี้คือไก่ของเรานะคะ
เป็น ไก่ตี
มันห้องคืนเดียวบัน ห้างคืนเดียวบัน
กระด้างนี่เก่า
ไม่มึงบัน
โอ้ยไม่เอ้ยเขาบ่มีลิฟต์ให้มึงดอกอีผากมึง
เมื่อแบบว่า คุณข้าวลงสิมีกระเช้าลอยฟ้า
ทุกคนเอาเท่านี้แหละคือไม่ไหวแล้ว
วิ
ก็คือได้ยินเสียงน้ำตกนะครับตรง <laughs> อีสานได้ <laughs> ก็จะได้ยินเสียงน้ำตกก็คืออันนี้ท้อมากก็คือแบบไม่ไปแล้วคือตรงนี้แหละ ทิ้งเลยไม่เอาอะไรแล้ว
มึงว่าอยากไปน้ำตกเอราวัณไอ้ กี่ชั้นนะ
อยู่กาญจนบุรี
เออเจ็ดชั้นนะเมีย
เดี๋ยวเขาบอกว่าเขารีวิวว่ามันเหมือนเหมาเลยที่นี่ยัง
มา อันตราย ระวังลื่นค่ะ ระวังลื่น
อันตรายอุ้ยทุกคนก็คือ มีดอกไม้เนอะ ตอนนั้นคือน่าจะเป็นจุดไฮไลท์นะครับ
เดี๋ยวน้องหน่อยที่นั่ง
ดีนะครับที่เรามาแบบว่าน้ำไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับนี่ อ๋อ โอเคนะครับ แล้วก็จะเป็นชั้นลงมาแบบนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนู่น เห็นไหม โอ้ มันมีข้างบนอีก
มันจริงๆจะเคยขึ้นไป
มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหม มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ถ้ายังไปเรื่อยๆมันจะขึ้นไปได้
อ๋อโอเคงั้นเราเดินไปนู่น ทุกคนเดี๋ยวผมขอตัดแค่นี้ก่อนนะครับผมขอถอดรองเท้าก่อน นี่ก็ทีมงานของเรานะครับ น้องเนยหวาน ก็คือช่องกูไม่มีสาระอะไรเลย บักควายตัวมันเป็นยัง อุ้ยสวยว่ะเยี่ย มือ <laughs> บักยูเป็นไรก่อน โนปิ้งโนย่าง โนปรับปรุง นะครับทุกคน น้ำอยู่นี่ก็จะนิดหน่อยนะครับแต่ว่าตรงนี้สวยแล้วก็ชอบความที่มันเป็นหินแบบเนี้ย ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ ธรรมชาตินะครับ เอาดีคือสวยนะ เอาดีคือหนังฮอลลีวูด อันนี้ก็คือ ชาวทันนะครับหรือว่า ชาวบ้านครับจากหมู่บ้านลับแลนะครับก็ จะมาแบบเล่นน้ำกันนะครับผม ตรงนี้เนาะ กินนารีวสาน กินนารีนะครับ แล้วก็อยู่โน่นคนนึง
Gets kick.
มันเป็นแบบมุมกว้างนะแบบ มันถ่ายบุคคลนะ
ใครมันเนี่ยตัวมันนอน
ใคร
บอ
ใครมันครับ
จะไปหามันทำไม
สภาพ
มึงกูเหม็นรองเท้าเจ้าของมึงเสือบ่
มันจะแค่ หัวมันกระเม็นเลย
ตอนนี้นะครับเราก็ ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินกลับ
ขึ้นมาหรือยัง
อะไร ข้างหลังขึ้นหน้าเลย